สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมได้เมนูพิเศษครับเป็นเมนูของหวานนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับมากินด้วยผมเน้อครับ ช่วงนี้ในสวนของผมกล้วยออกเยอะมากครับเป็นกล้วยอ่องนะครับนี่ครับเป็นกล้วยอ่องสุกจีนะครับนี่ครับตัวนี้ยังบอกไข่งามตัวใดนะครับ ตีงามๆก็มีนะครับนี่เป็นกล้วยดิบอยู่นะครับนี่กล้วยดิบก็มีแก่นใหญ่ๆครับจีเลยครับที่ในสวนอ่องนักครับก็ทำเมนูของหวานมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมทำกล้วยบวชชีนะครับ กล้วยบวชชีนะครับนี่ครับพอหน้าตาเหมาะๆเจ๊นะครับมากินด้วยผมเนื้อครับเป็นเมนูของหวานพองนะครับ เพราะว่าเรามีกล้วยนักครับก็ต้องรังสรรค์เมนูของหวานพองครับ เรื่องของกล้วยกล้วยนะครับผมปลูกไว้ในสวนนักครับอ่ะ เหมาะๆครับมาจิ้มด้วยผมก่อนนะครับ กำลังอุ่นๆเลยนะครับผมไม่น้องครับนะครับพอน้ำครับ เข้มข้นด้วยกะทิสดนะครับ นะครับ อ่าเหมาะเหมาะเหมาะครับ นึบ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 เลยนะครับนี่ครับ เอาครับ กล้วยบวชชีครับผมไม่น้องครับกล้วยบวชชีครับมากินด้วยผมเน้อครับ อืม อันนี้ก็ จะขอโอ้เรื่องกล้วยก่อนนะครับ ตั้งเหนือบนเขาเรียกว่ากล้วยอองนะครับนะครับ เรียกกล้วยออง หรือว่ากล้วยน้ำว้าครับ มีประโยชน์มากมายครับกินได้ตั้งแต่ ต้นก็กินได้เป็นหยวกนะครับ ใบก็มีประโยชน์ครับ ออกลูกมาออกหน่วยมาครับ ออกหลายๆก็ได้ขายครับขายเป็นกล้วยดิบก็ได้ขายเป็นกล้วยสุกก็ได้นะครับ ผมปลูกไว้ข้างสวนครับพ่อแม่พี่น้องครับปลูกข้างสวนปลูกทิ้งไว้อันนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หนังสักอย่างนะครับเปิดก็ออกมาตามตามธรรมชาติครับ นะครับกล้วยสุกเองนะครับ ทำได้หลายเมนูครับ จะกินแบบสดๆก็ได้ครับ หรือว่าเอาไปต้มครับผมชอบต้มเหมือนกันนะครับ กล้วยต้มกล้วยปิ้งนะครับทำมาหลายเมนูแล้วครับ วันนี้ก็ กล้วยบวชชี เนาะครับ ต้องแจกกะทิสดนะครับเหมาะเหมาะ เดี๋ยวนี้กะทิสดก็มีขายครับ ขายเป็นกิโลครับขายขายน้ำนะครับน้ำกะทิสด เขามีเวลาขั้นเขาก็ไปซื้อเป็นกะทิสดได้ครับ นะครับเหมาะครับ เอาอู้เรื่องกล้วยกันต่อนะครับ ข้างสวนนะครับหัวโต่งหัวน้าก็ ปลูกไว้ด้วยครับผมไม่น้องครับบ่เสียหายครับ เวลาเขาจะแกงยั่วก็ไปเอาได้เลยครับ เวลาเขาจะแกงปีก็ไปเอาได้เลยครับนี่ครับได้ สารพัดประโยชน์ตั้งแต่เก้ากันมาครับตั้งแต่หากมาแล้วครับ หากก็เอาแปลง นะครับ แปลง แปลงปุ๋ยได้ครับ หากกล้วยนะครับ ต้นหัวเปิ่นครับหลังจากเตี๋ยวยวกแล้วนะครับ กาบตั้งนอกนั่นเขาก็บอกต้องทิ้งครับเขาเอาไปโยนลงซ่าครับเอาไปให้ป่าเลยครับ ผมก็เลี้ยงปลานิ้นไว้ครับปลานิ้นเป็นปลาที่กินพืชนะครับผมเอาต้นกล้วยนะครับ ขว้างเลยครับ บ่เหลือครับ ปลานิ้นกินหมดครับ อ่ะมาดูกล้วยบวชชีกันตัวครับนี่ครับ หนึบหนึบหม้อครับกล้วยบวชชีอ่ะกินให้ผมนะครับ อืม อุ่นๆร้อนๆอร่อยจนหยุดไม่ได้ครับ อืม ผมเอาใบเตยใส่ด้วยนะครับหอมใบเตยด้วยครับเหมาะ อืม อืม เหมาะแต่เหมาะแต่ อืม ขอหน้าตามครับครับ กล้วยบวชชี นึบนึบนึบครับ หวานหอมกะทิ หอมใบเตย หมดถ้วยครับนี่ครับ อืม เหมาะครับ อืม หมดถ้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เหมาะครับ กล้วยบวชชีใจกล้วยอองหรือว่ากล้วยน้ำว้าครับกล้วยซุกนะครับ น้ำบวชครับ ทำเมนูได้หลายอย่างครับเรื่องกล้วยๆนี่นะครับ นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับจะคอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ